บรรยากาศแบบนี้ ความสนุกแบบนี้แบบนี้กำลังจะมาอีกครั้ง เน็ตเวิร์กออนทัวร์ ประเดิมการกลับมาที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ควันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม สิบโมงเช้าเป็นต้นไป
งานดีมีของช็อป
มีของแจก
และมีคอนเสิร์ตฟรีๆให้ดูด้วย
เต้วัชสันต์เบียร์คิมหัน เอนภศรธีรพงศ์การทัศนะดำดัสกร นุชวิลาวัน สาวแย้เจติยา และยิ่งยงยอดบัวงาม
ศิลปินลูกทุ่งเต็มเวที
และยังมีดีเจแบงค์
ดีเจเอนภศร
ดีเจเต้ดีเจเบียร์คิมหัน
ดีเจแอนนี่
ดีเจนางฟ้า
ดีเจนองไปด้วยครับ
วันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม สิบโมงเช้าเป็นต้นไปที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คติดถนนสายเอเชีย
ย้ำเสาร์ที่ สอง กรกฎาคมศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คติดถนนสายเอเชีย งานดีมีผู้สนับสนุนน่ารัก
เส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่งของไทยเส้นหมี่อบแห้งไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอน
เกรดคูบำรุงร่างกายมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ
กาแฟโกโบริหอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้กาแฟโกโบริสดชื่นไปกับคุณ call center ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า
ยาดมตราถ้วยทองมีสองกลิ่นกลิ่นลาเวนเดอร์หอมละมุนและกลิ่นเลมอนหอมชื่นใจจากทาถูทาถูสู่สุดดมสุดดมยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาลยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ผลิตภัณฑ์ฟาร์มาโกรฟาร์มาโกรมองไกลใส่ใจคุณภาพ
และศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คจังหวัดพระนครศรีอยุธยา